สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอนแรกครับ มาเบิ่งงัวครับใครอยากได้งัวคุ้มฝูงครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ สมมาแล้วครับ สมได้แล้วสิบสามโตครับตัวนี้ครับ เป็นลูกของช็อกโกแลตครับ พอนี่ครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเด้อครับ เด้องัวอายุสามปีครับ จะเข้าสามปีแล้วครับงัวครับ สูงร้อยสี่สิบบวกครับ นิสัยเชื่องครับ แนะนำครับไผมีงัวแม่ได้หลายครับ แล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลครับบ่ค่อยได้จับสัตว์ครับ แนะนำพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ เอาไปจับสัตว์เด้อครับ เด้อ แล้วก็เพิ่นก็สิสมให้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นสมได้แล้วครับ สมได้แล้วสิบสามโตครับ แนะนำให้เอาไปคุ้มฝูงครับ เพราะว่าถ้าเอาไปแก่สมนี่เพิ่นอยากซ่าแน่ครับ บางตัวก็ไวครับ ส่วนมากก็ซ่าแล้วครับ แต่ว่าก็สมได้อยู่ครับ แนะนำเอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้องครับ ไผมีงัวแม่เลี้ยงหลายๆเนี่ยครับ เอาไปปล่อยใส่ฝูงไว้เลยครับ เพิ่นสมเองครับตัวนี้ครับ งัวเชื่องนิสัยดี ไว้จะเข้าสามปีครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับ เอาถูกๆนะครับ สองหมื่นเก้าครับ อู้ราคาเนื้อก็ได้แล้วครับนี่ครับ สองหมื่นเก้านะครับ เออ งัวหน้าตางามๆครับ หล่อๆครับ แบบหล่อครับ หน้าตาครับ คุ้มฝูงได้สบายครับพี่น้องครับ พี่น้องบ่ต้องไปยาก จับสัตว์ยากครับ ให้เพิ่นตรวจสอบกันเองครับ งัวใส่งานได้ครับ แนะนำคุ้มฝูงนะครับ เด้อ ถ้าไปแก่สมเพิ่นอยากสมซาแน่ครับ ต้องใส่เวลาจักหน่อยครับ แนะนำให้เอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้าครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ หัวหลุนครับ เฮ็ดเขาให้แล้วครับ งัวทำเขาเรียบร้อยครับ เพิ่นเป็นลูกของช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ ลูกของช็อกโกแลตครับ แข้งขาใหญ่ดี หนาดีครับ หางยาวถึงพื้นนะครับ สนใจโทรมาได้ครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับ งัวเชื่องนิสัยดี หัวหลุนครับ นี่ครับ หัวหลุนครับ บ่มีเขาครับ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ หูเพียงปาก กิบเล็บคอเท่างามครับ ลำโต ลำชิ่งดีครับ สองหมื่นเก้าใส่งานได้ครับ สมมาแล้วสิบสามโตครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ ใครสนใจโทรมาครับ บ่าวตึงจัดส่งให้ทันทีครับพี่น้องครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวแม่ได้หลายพ่อไปคุ้มฝูงไว้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นสมให้เองครับ สมมาแล้วสิบสามโตครับงัวอายุจะเข้าสามปีแล้วครับ หนาดีนะครับเด้อหนาดีครับ หนังหนาอ่างดีหางยาวถึงพื้นนะครับหางครับจูพื้นครับ ลูกช็อกโกแลตครับทำเขาเรียบร้อยครับ อุ้ยหางครับเป็นผัวเลยครับ เอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้องครับ เชื่องดีอยู่ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ หนาดีครับหนาดีสมได้สิบสามโตแล้วครับ พี่น้องบ่มีเวลาจับสัตว์งัวครับเอาตัวนี้ไปปล่อยไว้เลยครับ ราคาก็บ่แพงครับแถมทำพันธุ์ให้เฮาได้อีกครับ สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับส่งฟรีเลยร้อยโลเด้อครับเด้อ พอนี่ครับ เล่มยาก็ดีครับเล่มยาดีครับปล่อยตามทงไร่ทงนานี่เล่มยาได้สบายนะครับเด้อ เพราะว่างัวเลี้ยงธรรมชาติครับบ่ได้ให้หัวอาหารครับแต่ว่าเพิ่นมักค่ำเด้ครับพี่น้องครับ มักค่ำใส่น้ำครับ บ่กินก็ได้ครับเพิ่นว่าครับมักเล่มหญ้าตามทงไร่ทงนาครับ สองหมื่นเก้าก็เป็นพอซื้อครับพอพันครับ สมได้อีกตั้งหากครับสมมาแล้วสิบสามโตครับ แนะนำนะครับเด้อเหมาะสำหรับคุ้มฝูงครับบ่เหมาะสำหรับเอาไปแก่ทับน้ำบานครับเพราะว่าเพิ่นอยากซ่าแน่ครับ ข้านถาครับ แต่ว่าก็สมได้คือเก่าครับ สำหรับผู้ใจเย็นถาได้ครับ ขอบคุณครับ บ่ขี้ลายนะครับสองหมื่นเก่าครับตัวใหญ่ๆครับ ใส่งานได้ครับเล่มยาดีครับเล่มยาดี หุ่นกระบาลครับกระบาลสวยครับกระบาลครับ เพิ่งหัวกระบาลครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับพิกัดอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สองหมื่นเก้าพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ ลูกช็อกโกแลตหัวหลุนยางดีครับเพราะว่าทำเขาให้เพิ่นแล้วครับ นี่ครับ เหมาะเลยครับไผมีงัวแม่ได้หลายครับเหมาะเลยครับ บ่ต้องไปจับสัตว์ยากครับเฮาบ่มีเวลาเฝ้าครับต้องเอาตัวนี้ไปปล่อยไว้ครับ เชื่องน้ำนิสัยดีน้ำครับ กินหญ้าบ่เลือกครับหญ้าตามคอกตามลักก็กินครับ หน้าผากกระบาลสวยครับกระบาลครับ สองหมื่นเก้าครับน่าสนใจนะครับเด้อ สนใจโทรด่วนครับ สวัสดีครับผม